สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมวันนี้วันหวยออกวันที่สองวันแรงงานเนาะ
ครับ
ค่ะสองพฤษภาค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาเบาเลยนะค่ะท่านผู้ชมชั่วโมงเร่งด่วนค่ะ น้ำเชี่ยจะมีแนวทางเทิงสรุปแต่ละสำนัก ที่ เอฟ ซี ถามหาเพิ่นบ่เห็นเนาะ
ครับ
ค่ะ เลือกเบิ่งเลือกเอาเด้อค่ะ เลือกให้ถูกพร้อมค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอ่อ น้ำเชี่ยก็จะมาเว้าความฝันหลังจากไปหาปู่ศิลามาเมื่อคืนเนาะ
ครับ
ค่ะ ฝันดีค่ะท่านผู้ชม ฝันดีน้ำเชี่ยเอากำไลปูนี่ค่ะ เมิดเนาะ นี่ค่ะ
กำไลไม้เท้าครับผม
ค่ะ เอาเอามาโขกใส่หัว ขอให้ลูกฝันแหน่ฝันได้ เป็นโตเนี่ยแต่ว่าบ่เป็นโตค่ะท่านผู้ชมค่ะ ฝันเห็นเฮียนหลังเก่า จักเฮียนผู้ใดเห็นหมู่เก่าพร้อม
ครับ
บานนี้เข้าไปกินข้าวอยู่ในหัน เปิดออกมีแต่หนอนแม่เฒ่า
ในเข่า เว้ย
ในถ้วยแม่
ในถ้วย
อืม บานนอนนอนจ๋อเฮียนหลังนั้นพร้อมแม่เฒ่า แต่ว่าข่อยมีหมู่หมู่ข่อยเสียชีวิตแล้วผู้หนึ่ง
ฝันเกี่ยวฝันเห็นอีก
อ่า
ก็อายุเท่ากันนี่
แม่นก็เท่ากันสี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ด
นี่ค่ะท่านผู้ชมเฮียนหลังนั้นเก่ามากค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าเฮียนหลังเก่านี่น้ำเสียฝันตั้งแต่อัน อัน ที่ว่าฝันได้เนื้อเลยเด้ ฝันต่อกันเนาะเฒ่า
แม่น
ฝันต่อกันที่ว่าสามสี่มื้อมาฝันเที่ยหนึ่งเฮียนหลังเก่าจังซี่ ค่ะ
บ่แม่นเฮียนนั่น บ้านเลขที่เก่าบ่แม่นเด้อครับผม
พอ แม่น
เฮียนที่ผุพังเก่าๆครับพี่น้องเนาะบ่แม่นเฮียนน้ำเชียเด้อ
อืม
ครับ
ไปโรงเรียนก็ไปโรงเรียนเก่าอีกค่ะ เอาสรุปว่าฝันเห็นแต่แนวเก่าๆเนาะ
ครับ
ฟ้าวค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอานี่ล่ะน้ำเชี่ยก็จะซื้อนี่ล่ะที่น้ำเชี่ยลงให้เบิ่งนี่ล่ะไปเบิ่งกันเลยเนาะค่ะ
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชม สายด่วนคลิปนี้ มาสรุปวันหวยออกเลยเนาะ
ครับ
ค่ะ สายด่วนวันหวยออกนี่ค่ะ เพิ่นปล่อยงวดนี้ให้น้ำเชี่ยเป็นงวดน่าจะเป็นงวดที่สามนะ ค่ะเลขวิ่งเพิ่นเดินดีนะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นแยกบนแยกล่างให้แต่ว่างวดนี้เพิ่นเอ่อแปดบนล่างเลยเนาะ
ครับ
ค่ะ โค้งสุดท้ายแล้วค่ะท่านผู้ชมโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายเพิ่นให้บนมาเลยค่ะ บนเพิ่นให้ผู้เดียวกันนะค่ะท่านผู้ชมผู้เดียวกันค่ะ บนเพิ่นให้ เก้าหกเก้าแปดศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดสองห้าสองเจ็ดค่ะ เพิ่นว่าบ่ต้องกลับเพิ่นเด้อค่ะท่านผู้ชมไม่ต้องกลับค่ะ ไม่ต้องกลับแต่ว่าถ้าน้ำเชี่ยซื้อน้ำเชี่ยกะกลับคือเก่า
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมบานนี้มาเป็นความฝันของน้ำเชี่ยเนาะ
ครับ
ค่ะอันนี้ฝันตะตองวดน่าเสียดายมากค่ะท่านผู้ชมไปออกขามโค้งแปดหนึ่งหนึ่งแปดเท่า
แปดหนึ่งหนึ่งจำบ่ได้
เท่าตอนแรกหนึ่งหนึ่งหกบ่จะว่า
แม่น
บานนี้มาเป็นหนึ่งแปดนะ
ครับ แม่น
บานนี้กับหนึ่งห้า
ครับ
อันนี้อายุน้ำเชี่ยเด้อค่ะลงตั้งแต่ตองวดพุ่นน่ะค่ะอายุน้ำเชี่ยค่ะ เอา
ฝันเห็นโรงเรียนเก่าครับผม
ค่ะ อันฝากบ้านเลขที่ในเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ นี่ คือน้ำเชี่ยบอกให้ฟังค่ะท่านผู้ชมค่ะหลังจากลงคลิปไปแล้ว ค่ะ น้ำเชี่ยฝันว่าได้ใส่สินไหมแม่ค่ะผ้าไหมแม่ค่ะท่านผู้ชมมีคนเอามาให้ ดีใจดีใจค่ะท่านผู้ชม ค่ะเพิ่นเอามาให้ฮอดเฮียนแจ้ง เอฟ ซี ถามว่าที่น้ำเชี่ยฝันเห็นบ้านเลขที่แม่ใหญ่สมเนาะเพิ่นเอาเนื้อให้นั่น
ครับ
น้ำเชี่ยก็เอามาเฮียนเจ้าของเด้อค่ะท่านผู้ชมเอามาเฮียนเจ้าของ ค่ะนี่ล่ะค่ะฝันว่าได้ใส่สินไหมว่าง ระหว่างที่น้ำเชี่ยเสี่ยงเสี่ยงความฝันมาเรื่อยๆนี่เนาะ
ครับ
ค่ะ เอ่อฝันเห็นตั้งแต่แนวเก่าๆบ้านหลังเก่าค่ะ บ้านหลังเก่า ค่ะ หลังจากที่ว่า ใส่ผ้าไหมมา บ้านน้ำเชี่ยก็ฝันเห็นแต่บ้านหลังเก่าบ่บ่แม่นเฮียนนำแม่ใหญ่บ่แม่นเฮียนนำน้ำเชี่ยเด้ค่ะ ไปหม้องใดก็เห็นเห็นหมู่เก่าพร้อมเก่าๆคือจังน้ำเชี่ยอั่น ฝันเห็นอัน อันบ้านเก่าแม่เฒ่าที่ออกสามสองอะเนาะกับสามหกค่ะเอาน้ำเชี่ยสิเฝ้าเด้อค่ะท่านผู้ชมย่านเวลามันหลายค่ะ
แม่น ครับ
นี่ค่ะบ้านเลขที่น้ำเชี่ยเด้อนี่ค่ะ ซื้อเท่านี้แล้วน้ำเชี่ยจะซื้อเท่านี้แล้วค่ะท่านผู้ชมเนี่ยมื้อนี้ถือคือบ่ถือ ก็บ่เป็นหยังบ่เคยถือก็มีถือก็มี
ครับ
ค่ะน้ำเชี่ยสิตามเลขตัวเก่าแล้วค่ะสิเว้าไปเร็วๆค่ะเพราะว่าฝันเห็นเฮียนหลังเก่าค่ะฝันเห็นเฮียนหลังเก่า เห็นหมู่เก่าพร้อมค่ะท่านผู้ชมหมู่ที่จากไปก็มีเมื่อคืนนี่ผู้หญิง หมู่ที่จากไปก็มีเมื่อคืนนี่ค่ะท่านผู้ชม นี่ล่ะค่ะเลขตัวเก่าน้ำเชี่ยสิไล่ตั้งแต่สองมกรามาเนาะ
ครับ
ศูนย์เก้าห้าหนึ่งเจ็ดเก้าสองสามศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดห้าศูนย์เก้าสี่ ห้าสี่หกสามแปดเจ็ดสองเจ็ดแปดห้านี่ค่ะโชคดีจักน้อยว่าหกสามนี่มันออกสองงวดเนาะ
ครับ
แล้วก็ห้าหนึ่งออกสองงวด สองสามออกสองงวดแม่นบ่เฒ่า
แม่น
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม น้ำเชี่ยสิซื้อแค่นี้ค่ะ ซื้อแค่นี้ ถือคือว่าถือกะวัดดวงวัดนั่นไปเลยเนาะ
ครับ
นี่แหละค่ะฝันเห็นหมู่เก่าแล้วก็เฮียนหลังเก่าๆค่ะล่าสุดนี่เมื่อคืนบ้านนี้พ่อมาใส่อันนี้เด้อค่ะท่านผู้ชมคือจังปูศิลาเอาทองให้น้ำเสียเพิ่นบอกว่าไปกลับบ้านน้ำเสียก็ถือกันนี้เลย
แม่น
นี่อันนี้ก็ได้เว้าให้ฟังอันนี้บ้านนี้เมื่อคืนนี่ก็เลยอธิษฐานแล้วก็เอาเอาเอาโขกหัวเจ้าของจักหน่อยนะ
ครับ
ฝันเห็นเฮียนหลังเก่าอีกแล้วค่ะ
ฝันล่าสุดเลย
ฝันล่าสุดเลยเนี่ยค่ะเอาไปต่อค่ะท่านผู้ชมมานี่นี่ได้เท่าเห็นบ่ชนกันอยู่ที่เท่านี่
เจ็ดแปด
อืมนี่ค่ะ
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก่า
สี่เก้า
สี่เก่าอ๋อค่ะท่านผู้ชมเอามาทวนทวนให้ เอฟ ซี เบิ่งเด้อค่ะปูอารมณ์ดีค่ะนี่ค่ะชนกันเจ็ดเจ็ดนี่สิไปจังไดนี่ปูก็ยังมีเจ็ดแปดอีกอยู่เท่ากับเก่าสี่เห็นบ่
ครับ
นี่ตัวเก่าอันนี้พลังเสียตกถังนี่เพิ่นก็เดินดีเด้นี่เอาทวนให้ เอฟ ซี เบิ่งวันหวยออกพี่สาวยโสนี่แม่ค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็ติดเจ็ดนี่เห็นบ่สนามบินน้ำนี่ค่ะงวดนี่เป็นงวดแรกที่เพิ่นให้มาเนาะ
ครับ
นี่งวดนี้ใครมีเจ็ดกับศูนย์กับสี่รับกินเพิ่นว่าเจ็ดศูนย์สี่รับกินรับกินอันนี้เว้าตาม เอฟ ซี เพิ่นโทรบอกกับใต้คอมเมนต์เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
น้ำเสียบ่รู้ดอกว่ารับกินแม่นอีหยังปูทำโตเก่าเด้อค่ะท่านผู้ชมโตเก่าเนี่ยเห็นบ่ยังโตเก่าเห็นบ่
แม่น
นี่นี่ค่ะปูเซว่าน เอฟ ซี ถามหากันเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะลงแล้วค่ะ
ยังมีตัวเก่าอยู่
นี่แล้วค่ะท่านผู้ชมอย่าทิ้งอย่าทิ้งนะค่ะเจ็ดสองแปดห้านี่ค่ะ
ออกแล้ว
แปดเจ็ดนี่ค่ะท่านผู้ชมบ่านี่ยังสบับนี่ค่ะนี่สบับนี่หรือว่าจะอยู่ในสบับนี่หรืออาจจะอยู่ในสบับนี่อีก
สบับเทิงๆครับข้างล่างนี่ย่างสองหากับสองแปด
ยังสองหาบ่เท่าสองหากับสองแปดเนาะ
แม่น ครับ
ยังสองหากับสองแปด
เออตัวที่ก็หาเจ็ดอีกตัวหนึ่ง
อืม อันนี้ นี่
นี่ ท่านได้ออกในตัวกลางนี่
แปดสามแปดสี่นี่
สามสี่อ๋อ
แมน เอาค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ มีตัวเด็ดตัวดีอันน้อยๆคู่กะคอมเมนต์ใต้คลิปบอกน้ำเชียเก่ามาเชียในเด้อค่ะ เพราะว่านี่มันเป็นชั่วโมงเร่งด่วนน้ำเชียก็จะบ่เว้าหลายกะขออวยพรลัดรวบเลยเนาะ
ครับ
อวยพรให้อ่า เอฟ ซี น้ำเชียเก่ามาเชียถูกสองตัวและสามตัวตรงสำหรับคลิปนี้โชคดีทุกท่าน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ